ว่ารักเป็นอย่างไร รู้ว่าเราพบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย รักมันก็รักก็สุขหัวใจเพียงแค่เราเข้าใจเหนือคำอื่นใดในโลกนี้
มาสามเดี๋ยวมีไอ้เขิงไอ้เนิร์ดแค่นั้นเอง
แล้วพี่จริงอะ
ไอ้จริงไม่มา
อ๋อโอเคงั้นกลับด้วยนะ
เรา
โอเค
อาจจะแยกกัน
firm แล้วหนึ่ง หนึ่งมีรถกลับบ้านแล้วหนึ่ง
อยู่ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนวันยังคู่ใคร
หนึ่งลงแถวแกมมี่ก็ได้เพราะรถจอดแกมมี่ พรุ่งนี้รถจอดแกมมี่
แต่อย่างน้อย
หมายถึงว่ากลับแกมมี่ง่ายกว่าดินั่ง BTS แป๊บเดียวเอง
มีเธอที่เข้า
เอาไปด้วยแต่ว่าแกมมี่ไง
ความรัก
ที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราพบกันแบบไหน
ไหนมาเพื่ออธิบาย
ไม่ต้องรักเมื่อคนรักก็สุขหัวใจ
เพียงแค่เราเข้าใจก็เหลือคำอื่นใดในโลกนี้
โต๊ะทางขวามือของท่านนะครับจะเป็นโต๊ะลงทะเบียนนะครับรบกวนลงทะเบียนก่อนนะครับ
ขอต้อนรับนะคะพี่ๆน้องๆคนรักนิวทุกท่านนะคะมาถึงแล้ว ลงทะเบียนนะคะรับเป็นสายรัดข้อมือที่เรียกว่าสแลป
ครับ
สีเหลืองๆเขียวๆนะคะ
ใช่
ที่จะนำมาพันข้อมือของท่านเพื่อเป็นสัญลักษณ์เข้างานในค่ำคืนนี้นะคะ
ใช้แทนบัตรบัตรเข้างานของเรา
ใช้แทนบัตรเข้างานได้เลยนะคะ
แล้วก็รับลูกกอกของเราไปด้วย
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ หลังจากที่รับสแลปเรียบร้อยจากการลงทะเบียนนะคะ เราจะมีเป็นหมอนนะคะ หมอนรูปดิวย่อส่วน
ยอดส่วน
มอบให้กับทุกท่านเลยนะคะ คนละหนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบครับ
นะคะไปไปถุงนอนกันน้ำลายย้อยน้ำลายยืดในยามหลับนอนได้นะคะ
ใช่แล้ว โอ้โห แขกเราก็มากันเรื่อยๆเนาะอะนี่ล็อตแรกมาล็อตสองกำลังเดินตามมาเรื่อยๆครับ
ค่ะภายในงานนะคะเราก็มีซุ้มนะคะมีร้านที่พวกเราคนรักดิวนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ
ใช่ นอกจากนั้นก็มีเกมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ามีซุ้มกันอย่างเดียวเรามีเกมด้วยให้ได้ถึงสามซุ้มด้วยกัน
ให้เรามาร่วมจอยร่วมพบปะพูดคุยกันก่อนที่จะมีกิจกรรมในยามค่ำคืนในวันนี้นะคะ แล้วก็
ถูกต้องครับ
อาหารเย็นที่กำลังรอทุกท่านอยู่ด้วยอย่า อย่ารีบไปไหนนะคะอยู่หน้าจอ
อย่ารีบไปไหนครับ อย่ารีบไป อ่า
ก็ไม่ได้เจอกันนานสังเกตว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านก็สมบูรณ์ขึ้นเหมือนพี่อู๊ดเลย
ถูกต้อง
นะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เออ อ่าเชิญพ่อแม่พี่น้องข้างนอกครับ พี่เดินเข้ามาครับผู้หญิงใส่แว่นคนนั้นนะครับ พี่เดินเข้ามา
ไหนคะ
เธอหลบไปแล้ว เธอหลบไปแล้ว
หลบฉากไปแล้ว
เออมันหลบไม่พ้นหรอกครับ
มันหลบไม่พ้นเหมือนกัน
เธอหลบไม่พ้นหลบไม่พ้น
ขอต้อนรับนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดินทางมาถึงแล้วลงทะเบียนกันก่อนนะคะ
อ่า
ที่จุดลงทะเบียนด้านหน้า
อ่าลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนครับ
ทุกท่านจะได้รับสแลปนะคะ ซึ่งเป็นบัตรเข้างานในวันนี้ก่อนเลยนะคะสแลป
ใช่แล้วก็ เอ่อตุ๊กตาตัวเล็กนะครับรูปน้องดิวไปก่อนเลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นหมอนนะคะหมอนหมอนข้างเล็กๆจะให้ความอบอุ่นทุกท่านในยามค่ำคืน
เหมือนข้างเล็กๆใช่ แต่ว่าเอาไว้ตก
หรือว่าอาจจะทำให้ท่านนอนไม่หลับได้ก็ก็เช่นกันเหมือนกัน
เช่นกันเช่นกัน
อืม
โอ้
พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นคนทำเฮียงู
ใครเหรอ
น้องปุ้ยหัวหยิกของเรา
โอ้ น้องปุ้ยครับตอนนั้นซุปอะไรเอ่ย
เอาไม่ใช่นะซุปอะไรคะ
ไม่ใช่ แข่งใช่ไหม
รู้ค่ะอยาก
อ๋อ
นะคะ
มีอะไรดีคะ
แล้ววันนี้มีความสุขมากนะคะ
โอเค อยากให้มามามาจุดนี้บ้างรู้สึกว่าคนน้อยบ้างเลย
ซุ้มบิงโกไม่ธรรมดา
บิงโกบิงโกอ่าใครอยากได้บิงโกนะครับสักสี่ห้าห้าคนครับเชิญเลือกได้เลยนั่งได้เลยนะครับเรายังว่างอยู่
เรามีสตาฟนะคะที่เราเพิ่งติดตั้งตั้งแต่สองร่างเมื่อเช้านี้เองนะคะเหมือนกันมากเลยนะคะ ชื่อน้องรักและน้องนม
โอ้โห
มีมีผู้ชมป้ายคน
ผู้ชมป้ายโอ้โห
ผู้ชมป้ายดิวนะคะมาตั้งไว้
อย่างอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
แน่นมากเลยค่ะ
บอกว่าไปลงทะเบียนแล้วก็รับสายรักความสุขได้สแลปไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวคนที่มาใหม่นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ถึงหก
ป้า ป้าปลาอะไรคะป้า
โบ
เฮ้ย เป้าอยู่ตรงนู้น
นะคะที่มีความสุขอยู่กันที่ตรงนี้ได้เลย
โอ้โห ดูดูดูผมขวับมือครับ โอ้โห รู้สึกว่า
ได้รางวัลค่ะ แขวนไว้ตรงนะคะ
โดน โดนคะแนนนะคะ ต้นไม้กำแพงไม่เอาค่ะเจ้
ใช่
เอาแต่คะแนน
เราก็แบบว่า